สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายที่กำลัง ติดตามเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่านะคะ เมนูจ้ะวันนี้เมนู อันนี้คือจะแกงหน่อไม้นะคะต้มแล้วค่ะหน่อไม้สดนะคะ ตัวนี้ค่ะ กบกบกบค่ะที่อ้อมกบพ่อ ผักอีหยังกระเทียมครบเบิดแล้วค่ะ อันนี้ข่าเผาพร้อมได้นี่ค่ะ เผาแล้วก็แช่น้ำค่ะ นี่ค่ะ น้ำยานางค่ะ น้ำยานางนี่ค่ะผักเอียงกระเทียมไว้ครบเบิดแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมัก นะคะ แกงหน่อไม้สู่กินค่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะพี่น้องแกงหน่อไม้เด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อคือสิเอามาใส่ทั้ง แกงหน่อไม้ทั้งอ่อมกบค่ะ มะฮุ่งก็มีด้วยค่ะมะฮุ่งกับสิตำด้วยค่ะวันนี้เมนูของเฮาอุ้ยหลายอย่างค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อให้นะคะจัดการก่อนเดี๋ยวกะสิมาอัปเดตให้เบิ่งค่ะ แต่ที่แน่ๆก็คือนี่ละค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ดังไฟเรียบร้อยแล้วจ้ะมื้อนี้ดังเตาเด้อค่ะดังเที่ยงเด้อค่ะเด้อเอาแบบว่าบ้านนอกบ้านนอกนะคะมาอัปเดตให้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือตำข้าวเบื่อ บ่ได้ว่าบ่ น้ำครบ ค่ะ แกงหน่อไม้เจ๊ฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูนี่แกงหน่อไม้หน้าตาเพิ่นก็จะออกมาประมาณนี้ละค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บมากเลยค่ะ อันนี้ แซ่บอีหลีค่ะ พี่น้องค่ะ แซ่บแฮงแฮงค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือแกงหน่อไม้ค่ะ